สวัสดีครับพบกับลุงแอ็กพาแซ่บที่เก่านะครับ วันนี้ก็จะมาดูปนีผัดคะน้า หมูสามชั้นครับผม ผัดคะน้าหมูสามชั้นครับผม หอมครับ ผัดหมูสุกแล้วใส่คะน้าลงไปครับผม น่ากินมากๆครับผม คะน้ายอดอ่อนๆนะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวปนีปรุงเลย น้ำมันหอยลงไปครับผม รสดี ตามด้วยของแซ่บของนัวครับผงชูรส ไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะครับ ตัดน้ำตาลนิดนึงนะครับ แต่ถ้าใครชอบหวานก็ ใส่เยอะหน่อย ตามด้วย ซอสฝาเขียวเล็กน้อยครับผม เสร็จแล้วเร่งไฟนิดนึง ผัดต่อผัดต่อครับ โอ้เป็นตาแซ่บเลยพี่น้องเอ้ยกินกับข้าวสวยร้อนๆ ซอยพริกน้ำปลาครับ เติมน้ำซุปเล็กน้อย รสชาติได้แล้วครับผม อร่อยแล้วแซ่บหลาย สุดท้ายครับผม ใส่พริกตบลงไปนิดๆนะครับ ให้มีรสชาติเผ็ดนิดๆ ใครจะผัดจืดก็ไม่ต้องใส่พริกนะครับ ใส่พริกลงไปนิดนึง โอ้ยเป็นตาแซ่บครับพี่น้องเอ้ย เสร็จเรียบร้อยครับผม ผัดคะน้าหมูสามชั้นครับผม นี่ ฝีมือป้านีนะครับ น่ากินมากๆเดี๋ยวจะซอยพริกน้ำปลาแล้วก็กินข้าวเช้านะครับ วันนี้วันหยุดครับผม มาเด้อพี่น้องกินข้าวน้ำกันครับผมแซ่บๆครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ลุงแอ็กพาแซ่บด้วยนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจครับเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ